สนับสนุนโดย Lenovo Banana IT IT Easy for you เรื่อง IT ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone TV ทุกคนครับ วันนี้มีสกู๊ปพิเศษนิดนึงครับ ว่าทำไมเราถึงควรซื้อมือถือสมาร์ทโฟนแบตเตอรี่ความจุสูงแบตอึดๆมาใช้งาน อันแรกก็คือเพราะมือถือแบตเตอรี่ความจุเยอะๆเนี่ยครับใช้งานได้นานและไม่ต้องพก power bank โดยมือถือที่แบตเตอรี่ประมาณ 4,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไปเนี่ยส่วนมากจะไม่ต้องชาร์จไฟกันแบบวันต่อวัน คือใช้ไป 2 วันชาร์จทีนึงก็ได้ หรือถ้าไม่ได้ใช้เล่นเกมหนักๆ ก็สามารถลากได้ถึง 3 วันขึ้นไปเลยก็ว่าได้ครับ ข้อ 2 คือแบตเตอรี่มือถืออึดนะครับไม่ได้หนาเทอะทะแล้วนะครับ บางรุ่นสมัยก่อนเนี่ยอาจจะหนาถึง 10มิลลิเมตรขึ้นไป และมีน้ำหนักตัวเครื่องทะลุ 200 กรัมทำให้การใช้งานได้ไม่สะดวกครับ หรือว่าถือใช้งานได้ไม่นานก็จะเกิดอาการเมื่อยล้า แต่รุ่นใหม่ๆครับที่มีความจุถึง 4,000 มิลลิแอมป์บางรุ่นเนี่ยฮะตัวเครื่องบางไม่แพ้มือถือปกติทั่วไป โดยเทคโนโลยีที่ตัวแบตเตอรี่เองสามารถออกแบบให้บางเบามากกว่าเดิม ข้อ 3 ก็คือนอกจากแบตเตอรี่จะอึดแล้วยังแปลงร่างเป็น power bank ได้อีกด้วย จัดได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่มือถือแบตน้อยๆ จะไม่มีทางให้เห็นกันอย่างแน่นอน นั่นก็คือการแปลงร่างตัวเองเป็น power bank หรือว่าแบตเตอรี่สำรองให้กับมือถือเครื่องอื่นผ่านทางสาย USB OTG สามารถแบ่งไฟให้เครื่องอื่นได้ในยามฉุกเฉินและไม่กระทบกับการใช้งานของตัวเอง เพราะมีแบตเตอรี่ความจุสูงอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้ว และโดยส่วนมากเนี่ยพวกมือถือแบตเตอรี่อึดๆก็มักจะมาพร้อมกับการจัดการพลังงานที่ดีเยี่ยม ถ้าจะให้พูดถึงหนึ่งรุ่นก็คงหนีไม่พ้น ASUS Zenfone 3 Max ครับ ทั้งรุ่นหน้าจอ 5 นิ้วและ 5.5 นิ้ว เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์คนที่เบื่อกับการชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆ ได้อย่างลงตัวจริงๆ อย่าลืมกด Subscribe SPECPhone TV ใน YouTube กันเยอะๆด้วย สวัสดีครับ